สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีกุม ลัคนากุมนะคะ ประจำช่วงวันที่ 15-30 กันยายนนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ โอเค เรามาดูคนโสดชาวกุมนะ คนโสดสถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะ เหงาค่ะ Hermit นะ ปิดประตูใจ High Priestess นะคะ แต่ก็แอบรักหรือแอบรู้สึกดีๆกับใครคนหนึ่งอยู่ แต่คุณก็ยังไม่มั่นใจในความรู้สึกของตัวเองนะคะ ว่าสับสนหรือแค่หวั่นไหว ทีนี้เรามาดูคนคนนั้นดีกว่า สถานการณ์ของเขาเป็นยังไงนะคะ สถานการณ์ของคนคนนี้ Page of Swords นะคะ Page of Pentacles 3ถ้วย Strength ค่ะ 2ถ้วย คนคนนี้น่าจะมีแฟนอยู่แล้วนะคะ หรือมีคนคุยอยู่แล้วแหละ แล้วก็มีคนคุมด้วย คนคนนี้นะคะ ไม่ธรรมดาเลย เขามาทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหว คุณอาจจะไปหวั่นไหวกับเขาเอง โดยที่คุณเองก็เหมือนยังสับสนกับอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกของตัวเองอะค่ะ ว่า รู้สึกยังไงเนาะ ทีนี้เรามาดูซิ จะมีใครเข้ามาไหม คนโสด คนโสดจะมีใครเข้ามาจีบ เข้ามาในชีวิตหรือไม่ ใน 15 วันนี้ Ace of Swords นะคะ 3 ดาบ 5 เหรียญ Devil ถ้าจะมีก็จะมีลักษณะของรักสามเศร้า หรือคนที่มีเจ้าของเข้ามาเริ่มต้นแล้วเข้ามามีแบบสร้างปัญหานิดนึงนะคะ ให้ปวดหัวกวนใจคุณในช่วงนี้นะคะ เนี่ย คนที่เกี่ยวกับงานชาวธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลมเนี่ยจะทำให้คุณรู้สึกสับสน หวั่นไหว รู้สึกสับสนกับความรู้สึกตัวเองแล้วก็หวั่นไหว เบาๆนะคะ ต่อไปค่ะ ขอดูความรู้สึกของคนคนนั้นที่มีต่อคุณหน่อย นะคะ คนที่ทำให้คุณหวั่นไหวแล้วก็สับสนเนี่ย เขารู้สึกยังไงกับคุณ 5 ดาบ The Moon Empress 5 ถ้วย มันเป็นความรู้สึกที่มันเป็นไปไม่ได้สำหรับเขานะคะ เป็นความรู้สึกที่เปิดเผยออกไปไม่ได้ แล้วก็เป็น feeling ที่มันเป็นไปไม่ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ในความสัมพันธ์ที่มันมี3คน อย่างนี้นะคะ ดังนั้นหันหลังก่อนดีกว่า ก่อนที่จะเลยเถิดไปมากกว่านี้นะคะ โอเค ทีนี้บทสรุปจะเป็นยังไง บทสรุปคนโสดหน่อยค่ะ กุมคนโสด Page of Wands 2ไม้เท้า The Sun การเริ่มต้นใหม่นะคะ บอกเลยว่า เราอาจจะแอบคิดถึงหรือแอบส่องใครบางคนอยู่อาจจะเป็นคนในอดีต เป็นแฟนเก่านะคะ หรือการแอบรัก บอกเลยว่าเป็นไปในลักษณะเป็นเพื่อนกันไปก่อน หรืออาจจะเป็นเพื่อนกันดีที่สุด เพราะว่า ในฝั่งเขามันก็ค่อนข้างชัดเจนว่ามันอาจจะเป็นไป ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยในเชิงความรักนะคะ ทีนี้ไพ่ความรักจะบอกอะไรกับคุณ You deserve love ค่ะ คุณคู่ควรที่จะได้รับความรักนะ reconciliation นะคะ เกี่ยวกับคนเก่า ใครที่รอคนเก่าก็มีเกณฑ์ที่จะได้ยินข่าวคราวจากเขานะคะ แต่เป็นการ ถ้าได้คุยเนี่ย เป็นการคุยกับคำถามที่ติดค้างคาอยู่ในใจที่ อยากจะเคลียร์มากกว่านะคะ เซียมซีจะบอกอะไร แค่เธอที่ต้องการ move on ค่ะ จริงใจไม่จริงโจ้ แต่ก็จริงโจ้แหละ เพราะว่าเสี่ยงที่จะเจอกับคนที่มีเจ้าของ แล้วก็คนที่เจ้าชู้เข้ามาด้วยเหมือนกันนะคะ บอกเลย move on ไปก่อน move on ไปแบบ เหงาบ้าง แต่ก็ไม่เจ็บปวดใจนะคะ คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ คนมีคู่ สถานการณ์คนมีคู่เป็นยังไงบ้าง ชาวกุม เดวิลนะคะ 3เหรียญ มีเรื่องเกี่ยวกับบุคคลที่3เข้ามา 3ไม้เท้า 10ไม้เท้านะคะ 2ไม้เท้า ทำให้คุณจะต้องเลือกว่าคุณจะไปเดินหน้าต่อกับความสัมพันธ์นี้ หรือคุณจะถอยหลังออกมานะคะ หรือ move on ออกไป มันอยู่อย่างนี้กัน3คนไม่ได้อะ ลักษณะรักสามเศร้าแล้วทำให้อึดอัดมาก สถานการณ์ก็อึดอัด จะเลือกไปทางไหนก็ไม่รู้จะไปทางไหนดีนะคะ แล้วคนรักของคุณล่ะ สถานการณ์เขาเป็นยังไง 6ถ้วย Ace of Wands Emperor เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่จะคุมความสัมพันธ์นะ เป็นใหญ่ในความสัมพันธ์ เขาก็มีความคาดหวังว่าเขาจะให้อภัยกับคุณได้ ถ้าเรื่องบุคคลที่3เข้ามาในฝั่งของคุณนะ เพราะไพ่สลับกันได้นะคะ ถ้าบุคคลที่3เข้ามาฝั่งของคุณเนี่ย เขาพร้อมที่จะให้อภัยคุณได้แหละ เพราะเขาคิดว่า ความสัมพันธ์ relationship เนี้ย ระหว่างคุณกับเขามันสำคัญมากกว่าคนที่เข้ามา ส่วนถ้าคนที่3เข้ามาในฝั่งเขา มองว่าเขาเลือกคุณนะคะ มองว่าเขาเลือกคุณ แต่ดูแล้วฟีลอึดอาจจะเป็นฝั่งคุณที่จะต้องเลือกอ่ะ อาจจะเข้ามาฝั่งโน้นมากกว่า นะคะ ฝั่งคุณมากกว่าจากไพ่ ทีนี้ความรู้สึกของคนรัก ความรู้สึกของคนรักของคุณนะคะ เขารู้สึกยังไง 7เหรียญค่ะ เขารอดูพฤติกรรมต่อไปนะคะ ทำเหมือนไม่มีอะไร แต่เพื่อความสัมพันธ์น่ะ เขาก็ต้องอดทนแล้วก็ แบกรับ ความรู้สึกอึดอัด หรือความรู้สึกเหนื่อย เหนื่อยใจ แบกปัญหา แบกอะไรที่ มันเป็นเรื่อง ที่เขาอยากให้คุณสบายใจอ่ะ เพราะเขามองว่าความสัมพันธ์เนี้ยเป็นความสัมพันธ์ที่เขาอยากที่จะคีปมันเอาไว้เก็บมันไว้ ไม่อยากที่จะต้องเลิกลา ยอมได้ยอม ดังนั้นเขาค่อนข้างที่จะเสียสละตัวเอง แล้วก็อดทนพอสมควรเลยนะคะ แต่ก็ถามว่ารักไหมก็รัก รักแล้วก็ อยากให้อยู่ต่อในความสัมพันธ์ ไม่อยากเลือกคนอื่น หรือไม่อยากให้คุณเลือกคนอื่นเหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะ บทสรุปนะคะ คนมีคู่จะเป็นยังไง High Priestess นะคะ ความลับจะถูกเปิดเผย ความรู้สึกที่ต้องเลือก ความรู้สึกที่จะต้องไปสักทางหนึ่ง ทางใดทางหนึ่ง แต่ก็ยังเลือกไม่ได้ ยังยึดติด ยังผูกไว้นะคะ ยังสองจิตสองใจ ความสัมพันธ์ก็ยังไปเช่นนี้อยู่ ยังไม่มีใคร ได้เป็นอยู่แบบสองคน มันจะมีลักษณะสามคน ก็ยังอยู่นะคะ ต่อไปไพ่ความรักจะบอกอะไร Past life relationship deception นะคะ แล้วก็ do you deserve love โอเค มันมีความหลอกลวง มันมีความไม่จริงใจอยู่ในความสัมพันธ์ คู่รักระหว่างคน3คนในความสัมพันธ์นี้นะคะ มันเป็นเรื่องราวของ คนในอดีตชาติที่ เป็นลักษณะของเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์นี้มัน จะขาดก็ไม่ขาดสักที จะอยู่ต่อก็อยู่ต่อลำบากนะคะ เป็นในลักษณะนี้ เนี่ย บุคคล3คนที่ใส่หน้ากากเข้าหากันนะคะ ไพ่ความ เซียมซีนะคะ เซียมซีจะบอกอะไร ขอโทษจริงๆ คบกันนะ แบบไปต่อนะ แบบยังอยู่กับความสัมพันธ์นี้นะ เจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน นะคะ กับความรักสามเศร้าที่ตัดยังไงก็ตัดไม่ขาด ตัดไม่ไปสักทีนะคะ ก็จะประมาณนี้สำหรับคนมีคู่ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวกุม Strength ค่ะ Devil บุคคลที่3 บุคคลที่มากกว่า1คนในความสัมพันธ์ การอึดอัดหรือขีดจำกัดนะคะ แล้วก็มีคนใหม่เข้ามาอีก ความสัมพันธ์ที่อยู่ไกลกัน แล้วก็ไม่ชัดเจน มันก็ยังไม่ชัดเจน เพราะว่า มันยังมีเรื่องของบุคคลที่3หรือมีคนใหม่เข้ามาอยู่ตลอดนะคะ หรือมีตัวเลือกที่มากกว่า1คน อาจจะเป็น2 3 4 ว่าไป คุยมากกว่า1 คุยมากกว่า2นะคะ ทีนี้ฝั่งคนคุยของคุณล่ะคะ เป็นยังไง Queen of Cups 7ถ้วยนะคะ ตัวเลือกก็เยอะ ต่างคนต่างตัวเลือกเยอะนะคะ คุณก็ตัวเลือกเยอะ เขาก็ตัวเลือกเยอะนะคะ ท้ายที่สุดแล้วก็ยังตัดสินใจไม่ได้ แถมเขายังรู้สึกว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องความเบื่อหน่ายเข้ามา ด้วย ทำให้ความสัมพันธ์สั่นคลอนนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ คนนี้เป็นคนธาตุน้ำนะคะ เด่นมากๆ น้ำได้แก่มีนกรกฎพิจิกนะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นยังไง 5 ดาบ Emperor มันมีปัญหาในเรื่องราวของการเลิกลา แล้วก็การปิดกั้น ความเย็นชา ความรู้สึกที่มันไม่เหมือนเดิมนะคะ ความสัมพันธ์ไปเร็วมากเลยอะ แต่เขาเริ่มรู้สึกว่าไม่คาดหวังละ อยู่ตรงไหนเรา happy ก็ happy ใช้เวลาด้วยกัน happy ก็ happy แต่บางครั้ง ยิ่งหวังยิ่งเหนื่อย นะคะ ประมาณนี้ ต่อไป บทสรุปของชาวกุมภ์ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน จะเป็นยังไงบ้าง The World ค่ะ คิดอยากจะปล่อย คิดที่จะไม่สนใจละกับความสัมพันธ์ตรงนี้ เริ่มปลง เริ่มที่จะปล่อยวาง แล้วมีเกณฑ์ที่จะเลิกลา หรือยุติความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ไพ่ความรักค่ะ Romantic Feeling ถึงแม้ว่าจะมีความรู้สึกดีๆอยู่ก็เถอะ แต่ว่ามันถึงจุดที่จะต้องจากกันแล้วนะคะ เซียมซี่ อยากเจอ พิเศษกว่าใคร แต่มันคงยากแล้วแหละ รักนะเด็กดื้อ แต่มันคงยื้ออะไรไว้ไม่ได้แล้ว ยื้อก็อาจจะยื้อได้แค่ ช่วงเวลาสั้นๆ เพราะท้ายที่สุดแล้วมันมีเกณฑ์ที่จะตัดใจสูงมากๆ สำหรับความสัมพันธ์นี้ของชาวกุมภ์นะคะ โอเค คลิปก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ